ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมครับกับงานตรวจเช็คสภาพรถคุณลูกค้านะครับอันนี้ก็ ขอบอกนะครับคันนี้ไม่ใช่ ในค่ายของบางนานะครับเป็นค่ายอื่นแต่คุณลูกค้าซื้อรถจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราไปคันหลังสุดนะครับทีนี้คุณลูกค้าว่ามีรถคันเก่าอยากจะให้ บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับมาตรวจเช็คสภาพให้ใหม่หน่อยนะครับก็คือตรวจเช็คใหม่หมดทั้งคันนะครับทำสีด้วยตัวนี้ทำเป็นสีส้มนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะติดตามกันตอนต่อไปกับ เอส เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์ สอง นะครับคันนี้ ตัวนี้เป็น เอส เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์สอง ครับ ก็เป็นคุณลูกค้า ที่ซื้อจากที่อื่นมานะครับตามภาษาบ้านๆนะครับเราจะเรียกกันว่าค่ายอื่นแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือทำให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะมี เปลี่ยนเอวนะครับทำเครื่องทำปั๊ม นะไอ้ไม่ได้ไม่ได้ทำเครื่องเนี่ยทำปั๊ม control ปั๊มไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ทำสีแล้วก็ไล่ระบบไฟฟ้า นะของบริษัท <coughs> ไอเวิร์กนะครับ ไอเวิร์กไว้ นี่ ภาษาอังกฤษนำ นะครับก็เป็นของพี่เบียร์นะครับพูดง่ายๆนะครับของพี่เบียร์นะครับอันนี้ก็ โอ้ ตายสี่ล้อละทำไมมันผุอย่างเงี้ย นะครับพื้นเก๋งนี่ผุซะจนซะ น่ากลัวกันเลยทีเดียวเชียว ก็รับหน้าที่เช่นเคยครับช่างหำ นะครับหรือว่าช่างประสิทธิ์ นะครับ ก็รับหน้าที่ในการซ่อมพร้อมกับผู้นำทีมงานครับช่างน้อยอีกแล้วครับท่าน นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ รถนำมาเข้าสองคันครับอีกคันนี้ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> แล้วก็เอาคันใหม่ต่อนะครับธรรมดาเห็นของใหม่ก็ต้องสวยกว่าของเก่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับอย่างทั้งไหนทั้งนั้นก็ใหม่ ดีกว่าเก่าเสมอ เฮีย ไม่ต้องส่งสายตาไปอย่างนี้ นะครับก็ตัวนี้นะครับของบริษัทพระพระพูนนะครับรายการที่แจ้งเรามาทำปั๊ม อ่าทำปั๊มปั๊ม control รั่วปั๊มไฮดรอลิกรั่วนะครับพอรื้อมารู้ไหมเจออะไรนะครับแล้วก็อ่าประเก็นฝาสูบรั่วนะครับติดเครื่องร้อนๆแล้วมันดันออกฝาสูบ ดู แต่นั้นเต้นอันนี้เราคือเบรกไว้ก่อนนะครับคือเรารื้อออกมามันเราเจอในสิ่งที่เราไม่ได้เสนอ นะครับเราก็จะหยุดไว้ก่อนให้คุณลูกค้าเข้ามาดูก่อนครับนี่ สูบสองไหมละลายติดนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ลูกสูบละลายนะครับสูบสอง นะครับเทอร์โบ นี่นะครับ servo รั่ว รั่วหนักเลยนะครับแล้วก็ oil แผง oil ข้างเครื่องรั่วนะครับแล้วก็ปั๊มโซล่านะครับรั่วแล้วก็ปั๊มหัวฉีด อันนี้สาเหตุก็คือจะไม่ค่อยมีแรงนะครับแล้วก็นี่ดูครับด้านข้างนี่คือเราจะไม่ได้ล้างนะครับหรือมาดูก่อน ครับหรือให้คุณลูกค้าดูก่อนถ้าลูกค้าไม่ทำเราก็จะทำการอ่าเก็บรั่วซึมนะครับแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กเกนไปนะครับแล้วก็จะแก้ไขในจุดนี้ไปแต่มันจะกินน้ำมันเครื่องเนื่องจากว่าแหวน แหวนกับลูกสูบนี่เขาติดนะครับสูบสองอันนี้หน้าเครื่องนะครับสูบหนึ่งสูบสองนะครับที่เจอนี่ปลั๊กเกนมันแลบออกมา นี่นะครับเขาเปลี่ยนไปแล้วสองครั้งนะครับไม่อยู่นะครับนี่ นะครับมันแลบ นะครับแล้วข้างเครื่องตัวนี้รั่วนี่ครับตอนถ้าใครที่ได้ แล้วก็อาการแบบนี้นี่เราไม่ต้องรู้ดูมากครับสันนิษฐานคือเครื่องร้อนมากเห็นไหมครับ การร้อนของอ่าคราบน้ำมันเครื่องนะครับมันจะละลายเป็นแบบนี้คือเครื่องร้อนมากนะครับคันนี้ นะครับแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ที่สุด ชุดปั๊มไฮดรอลิกโอ้โห นะครับชุดปั๊มไฮดรอลิกเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็คือเราจะให้ดูเป็นจุดๆนะครับผมไม่รีบ นะครับก็คือคุณต้องมาดูก่อน หน้าเพจหลวมมากมันสึกไปนะครับนี่ดูสึกจนมันกิน จนขอบขอบตัวนี้เห็นไหมขอบตัวนี้มันต้องประกบตรงนี้ครับขอบตรงนี้มันมาเบียดตรงนี้เห็นไหมครับนี่ รอยขอบนะครับแล้วก็เป็นเส้น นะครับอันนี้ก็จะเบรกไว้ก่อนนะคะ นะครับแล้วก็เพลา นี่ครับเพลาคอหน้าปั๊มไฮดรอลิกเป็นรอย นะครับแล้วก็นิ้วหลวม ถ้าน้ำมันคุณสกปรกครับคุณเจอแน่นอนนิ้วหลวมครับ อาการยอดฮิตของโคเบโก้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว นี่ครับบางท่านว่าโอ้ยหน้ามันยังสวยอยู่พี่มันหลวมครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยว เนี่ยโอ้ยนอน เดี๋ยวนะครับ ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หลวมใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่มันก็จะไม่ได้นานพอคนหลวมมากๆเข้านิ้วมันก็จะขาด คนนิ้วมันขาดก็จะมาบวกข้างในทีนี้เสียเยอะเลยนะครับมันจะไม่ได้เสียแต่ชุดบล็อกนี้นะครับพวกเสื้อข้างในนี่ก็จะเสียนะครับแล้วก็พวกขา servo พวกนี้เนี่ยไปหมดนะครับ นี่พวกนี้จะไปหมดนะครับนี่ มันจะตีนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์แต่นั้นแต่นะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิด อ่าน้ำมันไฮดรอลิกของท่านสกปรกนะครับดู นี่เห็นไหมครับ ร่องรอยเล็บมือน้องนางเห็นไหมครับมันสึก นี่นะครับนี่สึกลงไปลึกเลยนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนี่เปลี่ยนชุด นี่ชุดนี้ครับมันจะมาคู่กันฉันและเธอต้องเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนนี่ นะครับนี่ก็เบรกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเสนอราคาเฉพาะชุดซ่อมปั๊มไฮดรอลิกชุดซ่อมปั๊ม control นะครับแล้วก็ประเก็น ประเก็นอ่าฝาสูบแล้วก็ค่าแรงนะครับแล้วก็พวกสายต่างๆนะครับสายต่างๆที่ยังไม่ได้เสนอนะครับก็เปลี่ยนตามจริงไปนะครับพอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น stop ไว้ก่อนนะครับคุณต้องมาดูก่อนนะครับว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อถ้าคุณลูกค้าไม่เปลี่ยนเราก็ประกอบเข้าไปอย่างเดิมได้ไม่มีปัญหานะครับแต่เราจะอธิบายให้คุณลูกค้าว่ามันสมควรเปลี่ยนมากนะครับเพราะว่าใส่ไปมีปัญหาแน่นอนครับนะครับแล้วก็ หม้อน้ำ นะครับหม้อน้ำนี่คือตันนะครับนี่หม้อน้ำนี่ตันแน่ๆเพราะมันหนักมากเลยนะครับ มองเห็นไหมมองเห็น นี่เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมมันตันครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันตันบางบางหลอดมันจะไม่ มันจะมองไม่เห็นเลยไหมครับนี่ โอ้ยทุ่งเลยแถวนอ เดี๋ยว ขอท้าย ตัวช่วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เราแจ้งคุณลูกค้าไปแล้ว เดี๋ยวแต่ละแตนแต่ละแตนนี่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  เห็นไหมครับนี่มันตันใช่ไหมครับหลอดนี่ เห็นไหมครับนี่แค่แค่ตรงนี้เรามองเห็นว่าจะตันสองหลอดแล้ว นะครับ นี่สองหลอด เห็นไหมไอ้หลอดหนึ่งก็ไม่เต็ม นะครับอีกหลอดหนึ่งก็ตัน นี่ครับข้างในยิ่งเยอะเลยครับนี่ นะครับก็ อ่า นะครับ แล้วก็ชุดไส้กรองนะครับนี่ชุดไส้กรองนี่ก็โอ้โหกรองอย่างที่บอกไปครับจนทะลุครับใช้ดีเพชรจีจังหมักสัง นี่ครับจนทะลุเลยนะครับนี่ชุดกรองนี่ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับนี่ ทำดีมากนะครับก็ใช้ดีครับรุ่นนี้ นะครับก็จะให้คุณลูกค้ามาดูก่อนนะครับเราก็พูดง่ายนะครับเวลาเราเสนอราคานะครับเราจะเสนอราคา cover ไปหมดเลยนะครับปั๊มมีอะไรมั่งมีเพจ มีบล็อกมีนิ้วชุดซ่อมนะครับพอเราประเมินว่าถ้ามันเสียทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับแต่เราซ่อมจริงเราก็จะรายการไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็จะทำการขีดออกนะครับขีดค่าออกก็จะเหลือแต่รายการที่เราเปลี่ยนจริงไปนะครับก็คือเราจะให้คุณลูกค้าดูว่าถ้า อ่าชุดปั๊มของท่านพังหมดท่านก็จะได้ค่าใช้จ่ายประมาณนี้แต่ถ้าเปลี่ยนเฉพาะชุดที่เราแจ้งไปเขาก็จะขีดค่าขีดค่านะครับแล้วก็ มันจะเหลือเท่าไหร่แล้ววันนั้นเราก็จะมาสรุปกันอีกทีนะครับนี่ แต่ที่แน่ๆครับซับเพิ่มพูนเจออาการหนักครับเบรกไว้ก่อนนะจ๊ะอันนี้ก็ไม่ใช่รถค่ายจากเรานะอันนี้เป็นรถจากค่ายอื่นคุณลูกค้า ซี เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วาย บี ศูนย์หกเราไปสองคันนะครับคันนี้เป็นคันแรก นะครับบอกว่ามาให้บริษัทบางนาแทรคเตอร์ทำการตรวจเช็คให้หน่อยจัดให้ครับนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนนี้แรกคุณลูกค้าแจ้งมาบอกว่าปั๊มรั่ว อ่าปั๊มไฮดรอลิกรั่ว control รั่วนะครับแล้วก็ทำงานร้อนๆรถไม่มีแรงนะครับแล้วก็มี อ่าน้ำดันออกทางหม้อน้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จัดไปนะครับก็จะมีเพิ่มเติมก็คือถังไฮดรอลิกนี้เราต้องล้างให้คุณลูกค้าทุกๆเจ้า นะครับ การทำปั๊มมันก็ต้องล้างถังไฮดรอลิก นะครับล้างถังไฮดรอลิกแล้วก็คุณต้องมาแล้วก็ต้องไล่ระบบตามกระบอกนะครับถ้าเกิดในในรายการทำปั๊มไฮดรอลิกเพราะว่า <coughs> ราคาที่เราเสนอ อ่าค่าแรงถอดประกอบปั๊มไฮดรอลิกนี้มันจะรวมถึงอ่าการไล่ระบบนะแต่จะไม่รวมการล้างถังไฮดรอลิกนะครับแต่การไล่ระบบนี้คือมันก็จะอยู่ในรวมในการประกอบนะจ๊ะนะครับอ้าว สาพมพูนนะครับ stop ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้คุณลูกค้ามาดูก่อนนี่แต่ที่แน่ๆนะครับสายไฮดรอลิกที่ที่เปลี่ยนไปครับหนึ่งกรัมนะครับนี่ก็ มัดไว้ก่อนแล้วคันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็จะมาเอาคันนี้ต่อของพี่เบียร์นะครับกับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์สอง คันนี้บักแอลไม่ดีนะครับเนื่องจากว่า น้องเขานะครับลุยงานมานานหลายปีนะครับเอวหลวมบูทแตกนี่ครับดู ใช้รถคุ้มมากนะครับแล้วก็ที่แน่ๆทำสีใหม่นะครับเพราะว่ารถมันผุครับนี่ นี่มันผุนะมันผุใน นี่นะครับมันผุในแบบนี้นี่ดูนะครับ ผุในนะครับ ผุแบบนี้น่ากลัวนะจ๊ะ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องมีการล้างแอร์ ใช่ไหมพี่เราต้องล้างแอร์คุณลูกค้าได้ไหมครับครับผม แล้ววันนี้อยู่บริษัทแล้วครับผม วันนี้คุณคิดยังไงครับที่คุณอยู่บริษัทครับผมคุณไม่คิดจะออกไปข้างนอกเลยเหรอครับผม อ๋อไม่ไปใช่ไหมครับเพราะว่ารับงานไม่ไม่เยอะใช่ไหมครับผม นะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะนำรถเข้ามาบิ้วนะครับโดยทีมงานช่างน้อยนะครับก็มาได้เลยครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดเราคิดตามรายการนะครับคิดตามรายการที่เราเสนอไปนะครับ อยากได้แบบไหน แจ้งเรามาได้เลยนะครับจัดให้ทุก option นะจ๊ะตัวนี้ ที่แน่ๆครับตีนกระบอกรั่วนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาอ่า อ่าปากกระบอกไปซ่อนอยู่แล้วนะครับรั่วแล้วก็ล้างถังโซล่านี่ถ้าเหลือแบบนี้มาแล้วดูครับเก๋งรุ่นนี้มันจะครอบถังโซล่าไว้นะถ้าเราถอดเก๋งมาปุ๊บเนี่ยถังโซล่านี่ล้างเลยนะครับไม่ต้องลำนี้ลำไรนะครับเราล้างเลยนะครับดูครับดูคราบดูฝุ่นนะครับแล้วก็ออกไปน้องเขาก็จะสวยกิ๊บว้ายพี่ทำไมกอง ทำไมกองอากาศมันเป็นอย่างนี้ โอ้โหไม่ได้เลย น้องโอ้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้อ๋ออันนี้เข้าลวดมัดไว้ ฝุ่นครับปัญหารุ่นนี้นะครับในการรถทำงานก่อสร้างก็จะมีปัญหาเรื่องของฝุ่น นะครับเดี๋ยวเราจะยกตูดออกไปนะครับยกตูดออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราจะมาเราจะมาดูกันอีกทีครับว่า พอออกมาแล้วน้องเขาสภาพเป็นยังไงเครื่องยนต์โอเคไหมนะครับแล้วก็หม้อน้ำ ตันหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับบุลเลงบุลเล่สายพงสายพานได้ option สเปคมาตรฐานอย่างที่เขาระบุมาไหมนะครับที่เขาระบุนี้ก็คืออ่าสเปคที่ญี่ปุ่นให้เรามานะครับว่าอ่าเขาเรียกอะไร บุลเล่เท่าไหร่นะครับหน้าเมืองร้อนก็จะมีบุลเล่ความโตบุลเล่รอบเครื่องเท่าไหร่ pressure เท่าไหร่นะครับนี่ดูครับ ท้ายรถ ท้ายคุ้มมากพี่เบียร์เนี่ย ดูครับอันนี้รั่วนะครับซีโนนัท นะครับซีโนนัทนี่หนึ่งสองสามสี่นี่ต้องเปลี่ยนนะครับชุดสายไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ปั๊มปั๊มไฮดรอลิกนี่รั่วใช่ไหมครับนี่รั่วแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเดินไปล้าง นี่ครับพวกสายนี่รั่วนะครับแล้วก็ชุด control รั่ว นะครับแล้วก็ถังไฮดรอลิก ถังไฮดรอลิกนี้เราต้องถังไฮดรอลิกเดี๋ยวเราต้องล้างใหม่ หลอดไฮดรอลิกโอ้ยแตกวะเนี่ย หลอดไฮดรอลิกเดี๋ยวต้องตรวจเช็คครับ แล้วก็เปลี่ยนเอวนะครับเอวหลวมมาก นะครับเอวหลวมมากแล้วก็บูท บูทโซ่แตก ตัวนี้เป็น วาย วาย ศูนย์สอง นะครับ วาย วาย ศูนย์สอง วาย ศูนย์สอง เพจเขาจะอยู่นี่ นี่ครับเพจเขาอยู่นี่ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย ศูนย์สอง นะครับ เอ่อ บูทเขาแตก โอ้ยปลั๊กปลั๊กตัวเดินเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวปลั๊กตัวเดินเราต้องเปลี่ยนให้ ผมกำลังคิดอยู่ครับโครงการนะผมจะแต่ผมจะสั่งเป็นใน เขาเรียกว่าอะไรน็อตน็อตทองเหลืองใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นน็อตทองเหลืองมาให้คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนของ อ่า น้ำเค็มน้ำก่อยนะครับ ก็จะเดี๋ยวสั่งเป็นแบบอ่าเป็นน็อตหกเหลี่ยมใช่ไหมพี่เขาเรียกว่าหกเหลี่ยมเป็นในทองเหลือง นะครับเดี๋ยวเราก็จะสั่งมาไว้บริการคุณลูกค้านะครับท่านจะต้องการเป็นแบบหกเหลี่ยมเบอร์สิบหรือว่าจะเป็นบล็อก หกเหลี่ยมโซนนเบอร์สิบ สิบเก้าอ่ะใช่ไหมพี่สิบเก้าหรือยี่สิบสอง สิบเก้านะครับก็จะโอ้แต่ carrier ครับนี่ carrier ไปแล้ว carrier ก็สึกมากเดี๋ยวเราดูครับถ้าเกิดว่ายังยังดีก็จะใส่แบบเดิมแต่ที่แน่ๆครับบูทแตกนี่ เดี๋ยวผมให้ดูครับอึ๊บเนี่ยเห็นมั้ยเนาะ มองเห็นเห็นไหมครับนี่ครับบูทแตกละเอียดเลยนะครับก็เปลี่ยน เปลี่ยนบูท
น้องสายฟ้า เอาพอตก เนี่ยก่อน
เสียบเสียบเสียบไหมเนี่ยเสียบมีมือเดียว เขาเอามาให้แล้วยังไปเขาเสียไปนั่นเลยครับ เฮดดี เฮดดี
เรามาฟัง
เฮดดีจังหวัดตรังครับขอบคุณครับ มาหาไผ่เนี่ย
โอ้
หาโลก นะครับ วันๆของน้องผมเป็นแบบนี้นะครับผมไอ้เห็นงานน้องยังก็ เออ นะครับอันนี้ก็พี่น้อยเดี๋ยวให้พี่น้อยถอดถอดเบรกก่อนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับส่วนร้อยยี่สิบรุ่นห้าของเรานะครับก็ประกอบเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะจับ pressure นะครับ นี่ส่วนหัวเก๋งคันนี้เราไปเคาะแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ครับถอดมานี่เพราะคุณลูกค้าทำสีเป็นสีส้ม ตระกูลฮิตาชิครับนี่ อ้าวครับ ครับก็เป็นว่าเสร็จสับพิธีนะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านเยี่ยมชมนะครับในระบบต่างๆในการซ่อมบำรุงของเราครับเอาไปมานะครับโรงหนึ่งของเรานี่ก็จะเป็นงาน อ่าซ่อมบำรุงให้คุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นของเฮียนายนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็ออกมาก็จะสวยหรูดูดีแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่ครับเป็นของพี่เบียร์นะครับตัวนั้นของป๋าทัศน์นะครับก็ขอหยุดไปก่อนแต่ของพี่เบียร์ก็ดำเนินการรอไปเลยนะครับเราจะไม่หยุดนิ่งนะครับในการบริการคุณลูกค้าเร่งให้ทุกคันนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมครับพบกันนะครับไรหน้าสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับผม